วันนี้มาเล่นโยโย่กันนะครับ มาสอนท่าโยโย่ต่างนะครับ ท่าแรกเลยอ่ะก่อนเลย
อ่านี่ไต่ดาวนะคะ เออใส่อย่างนี้ เออตอนเกงในประมาณนี้ เอาดิเพื่อนตานายอ่ะ เบบี้สเตอร์หรือการกินชา ภาษาป่าเขาเรียกอะไร เอาดิมึงอ่ะ
ต่อไปจะเป็นท่ายากๆนะครับก็คือท่าหอยเชลล์
แม่อยู่ไหน เอ้ย เอ้ย
กูไม่รู้กูยังไม่หยิบเลย
จากนั้นก็จะหมุนวงกลม
จากนั้นก็ท่าดาว
แล้วก็จะ
นี่นะคือท่าดาวนะครับโอเคครับ
แล้วก็ดาวมือเดียวครับ
นี่คือดาวมือเดียวนะครับ ภาพเต็มๆนะครับเนี่ยครับอ๋อครับโอเคครับ
มีสองตัวมีไป ตายนะ
ก็เป็นท่า
ท่านี้ต้องระวังต้องดูคนข้างหลังและคนข้างหน้า แล้วไปดูให้ฉัน
อ่ะตามต่อเลย
ท่าต่อไปเป็นท่าลิงกระโดดจับดาว
นี่คือท่าเก็บเชือกใช่ไหมครับ
ไม่แล้วก็เดินนี่รถไฟวิ่ง อ่ะแม่เสียมาก
ต่อไปก็จะเป็นท่า ยู เอฟ โอ ครับ เนี่ย มันก็
เกิดข้อผิดพลาดเล็กน้อย
โยโย่มันจะเป็นอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดข้อผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ
เปิดได้
โอเคครับ อะไรพี่ อย่าเพิ่งมาไหนโบอย่าเพิ่งมาโบ
ต่อไปจะเป็นท่า
ยู เอฟ โอ
ก็เป็นท่าท่าลิงไต่ราว
นี่แต่เรื่องชาลีกัน โกด
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นท่านี้ครับ ท่าโยนขึ้นฟ้าแบบเก็บเชือก ดูนะ ตัวนี้ก็เดินเฉียงได้
เอ็น
ไอพีทเก็บสมุดให้ยัง เพชร
เฮ้ยถ่ายดิตอนนี้หนูโยนขึ้นฟ้า เฮ้ยถ่ายไงตอนนี้หนูโยนขึ้นฟ้า เรียนเมื่อกี้ ถ่ายตามโยโย่แม่งลอยขึ้นฟ้า
ก็รอนิดนึงนะครับ กำลัง
อันนี้ช่างเรา
ไอพีท ไอพีทเก็บสมุดให้ยัง
เบบี้ไฟ อ่าจบแค่เพียงเท่านี้
ไปยืนเรียน
คลิปเพียงเท่านี้นะสวัสดีครับ